ให้เราอย่างนี้เรียกว่าเป็นหน้าที่ตามสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องและสุดท้ายคือหน้าที่ต่อใจของเรา ที่จะดูแลใจของเราทำยังไงใจของเราจึงจะ มี ทุกข์น้อย มีความทุกข์น้อยมีความโปร่งใสมาก มีอย่างหนึ่งนะที่อาตมาเห็นญาติโยมที่ มีความทุกข์ เรื่องนั้นเรื่องนี้กับข่าวนั่นกับข่าวนี้เรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ ก็ขอให้โยมได้เข้มแข็ง เป็นโยมนะเข้มแข็ง โดยเฉพาะเขาที่ข้ามยากที่สุดก็คือ เขาว่าใช่ไหม เขาว่านี่มันยากมากนะแต่มาวัดไหนเขาจะว่าเอา จะมาวัดไหนเขาจะว่านะ มันข้ามยาก อ่ะ พนมมือขึ้นสุดท้ายท้ายสุดเนาะ ท่องคาถาหน่อย จะเพื่อที่จะได้ข้ามภูเขาลูกนี้ให้มันได้ นะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้กำมืออย่างนี้ เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้คุณโยม สุญญตาพุทโธ
สุญญตาพุทโธ
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
เนี่ยใช่เหรอ สุญญตาพุทโธ
สุญญตาพุทโธ
เขาว่าเราไม่ดีก็ช่างเขา
เขาว่าเราไม่ดีก็ช่างเขา
ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจ
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
ไม่ต้องดีใจ
ไม่ต้องดีใจ
เขาไม่สนใจเราเลยก็ช่างเขา
เขาไม่สนใจเราเลยก็ช่างเขา
ไม่ต้องน้อยใจ
ไม่ต้องน้อยใจ
เพราะธรรมะใครทำ
เพราะธรรมะใครทำ
ใครได้
ใครได้
โว้ย
โว้ย
มันต้องหนักแน่นสิ
ต้องหนักแน่น
เอาใหม่เอาใหม่ จะได้จำได้ สุญญตาพุทโธ
สุญญตาพุทโธ
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
เขาว่าเราดีก็ช่างเขา
ไม่ต้องดีใจ
ไม่ต้องดีใจ
เขาว่าเราไม่ดีก็ช่างเขา
เขาว่าเราไม่ดีก็ช่างเขา
ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจ
เขาไม่สนใจเราเลยก็ช่างเขา
เขาไม่สนใจเราเลยก็ช่างเขา
ไม่ต้องน้อยใจ
ไม่ต้องน้อยใจ
เพราะธรรมะใครทำ
เพราะธรรมะใครทำ
ใครได้เว้ย
ใครได้เว้ย